ครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมาให้ดูชุดยิง Blackpanther นะครับ อ่าหลายๆท่านที่ได้สั่งไปเนี่ยคือของที่ได้ไปเนี่ย ก็จะเป็นอ่าชุดชุดโหลดนะครับ ชุดไกแล้วก็พวกน็อตอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีไอตัว <laughs> ซุปเปอร์ลีนขาวๆตัวนี้ตัวปลอมตัวนี้นะครับอ่ามาแถมให้ตัวหนึ่ง อ่าหลายๆคนก็รู้แล้วนะครับ แต่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าเอามาทำอะไรใช้อะไรนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัวบล็อกแกนวาล์วนะครับ ซึ่ง อ่าบางคนรู้แล้วว่ามันเป็นตัวบล็อกแกนวาล์วแต่ไม่แน่ใจว่ามันบล็อกยังไงนะครับ เพราะว่ารูเนี่ยมันสวมเข้ากับ แกนวาล์วไม่ได้นะครับอ่าเนี่ยเห็นว่ารูเนี่ยมันใหญ่นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับเขาก็จะสวมเข้าไปในห้องค้อนตัวนี้นะครับอ่าสวมไปเพื่ออะไร สวมไปเพื่อเวลาที่เราจะใส่วาล์วเนี่ย อ่า มันก็จะไปอยู่นะอยู่อย่างนี้นะครับ ข้างในเนี่ยคือแกนวาล์วมันจะ มันจะไม่โผล่นะครับสำหรับอ่าเป็นของค่ายจีปาถานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยที่มันโผล่ออกมาเยอะเนี่ยอ่าหรือว่ามันไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เสมอตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่โผล่ออกมาเนี่ยคือไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามันโผล่ออกมาเนี่ยอ่าตรงนั้นอ่ะ คือเราก็ต้องปรับแต่งเอานะครับ ปรับแต่งยังไงก็คือ ปรับแต่งอ่าตัดตัวแกนวาล์วเนี่ยให้เสมอกับตัวซุปเปอร์ลีนตัวนี้นะครับ ทำไมเราถึงต้องตัดให้เสมอนะครับอ่าเดี๋ยวก็มาดูกัน เพราะว่า อ่าตัวชุดยิงตัวเนี้ย มันมีตัวปรับ อ่ามีตัวปรับลูกค้อนตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เขาจะมีลูกเล่นตัวปรับ แกนวาล์วด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคน <laughs> หลายคนไม่ใช่บางคนก็คือ อ่าเท่าที่นี่นี่มาคือหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้เนี่ยอ่ามีน็อตตัวหนอนตัวเนี้ยตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแกะลูกค้อนออกมาให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า ทำไมเขาถึงทำตัวไอ้ บล็อกแกนวาล์วมาอย่างนั้นนะครับ อ่านี่คือตัวลูกค้อนนะครับ เมื่อเราใส่ตัวบล็อกแกนวาล์วเข้าไปอยู่ในห้องค้อนแบบเนี้ยอ่า ทั้งตัววาล์วทั้งตัวแกนวาล์วแล้วก็ตัวบล็อกแกนวาล์วจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลูกค้อนเนี่ยอ่ามันก็จะไปกระแทกแบบเนี้ย ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะไม่โดนแกนวาล์วเลย ซึ่งในในตัวลูกค้อนจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีน็อตตัวหนอนอยู่นะครับ ซึ่ง เขาจะใช้วิธีการอ่า หมุนปรับเอานะครับ หมุนปรับยังไงคือเราต้องถอด ไอตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัว อ่าตัวตัวชุดท้ายชุดตูดค้อนตัวนี้เนี่ยถอดออกมาเพื่อที่จะ ขันแกนวาล์วตัวเนี้ย ให้มันโผล่ออกมานะครับ คือเราจะต้องการเท่าไหร่ให้แกนวาล์วยุบเท่าไหร่เนี่ย คือเราก็ขัน อ่าน็อตตัวหนอนตัวนี้ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ขันออกมา อ่า ขันออกมาในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมันจะจูนได้ละเอียดมากๆ ไม่เหมือนกับตัวที่เรา อ่า สั่งตัว ตัวซุปเปอร์ลีนนะครับ แล้วมาสวมกับแกนวาล์วแบบเนี้ย ซึ่งแบบนั้นมันก็ได้นะครับ แต่ว่า คือที่ทางค่ายทำมาเนี่ย อ่า ถ้า ถ้า ถ้าบางคนเนี่ยไม่ทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับ สำหรับคนเนี่ย สำหรับบางคนที่ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำในลักษณะนี้นะครับ อ่า คือหมุนปรับ หมุนปรับตัวน็อตตัวหนอนตัวเนี้ยออกมา เพื่อที่จะบังคับให้มันไปแทงแกนวาล์วเนี่ย เมื่อไปกระแทกตัวเนี้ย อ่า คือให้มันไปแทงแกนวาล์วให้ยุบกี่มิลก็ได้ คือ เราก็ หมุนน็อต ตัวหนอนนี้หาเอานะครับ ซึ่งมันจะจูนได้ละเอียดมากๆ จูนได้ละเอียดยังไง คือกลุ่มกระสุนอ่ะ มันจะ กลุ่มจะนิ่ม กลุ่มมัน มัน มันจากที่ว่าได้เหรียญห้าก็กลับมาได้ประมาณเหรียญบาท ไล่จน คือเรา เรา เราสามารถไล่ ไล่ได้ละเอียดพูดง่ายๆนะครับ คือสามารถไล่ได้ละเอียดมากเลย เพราะว่าเราก็ไล่แรงดัน แรงดันเล็กด้วย ไล่สปริงโค้ดด้วย แล้วก็ไล่บล็อกแกนวาล์วด้วย สามอย่างเนี่ย ซึ่งเมื่อเราปรับจูนได้ สมบูรณ์แล้วเนี่ย ทำให้กลุ่มกระสุนและความเสถียรเนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการการ อ่า การใช้ตัวปรับแกนวาล์วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่อุปกรณ์ของท่านของเรานะครับ ซึ่งเราจะ อ่า จะจูนหาในความเร็วเท่าไหร่ เอากลุ่มขนาดไหน ต้องการ ใช้ยิงเนี่ย ยิงไกล ยิงใกล้เนี่ย อ่า เราก็จูนหาเอานะครับ เพราะว่า การไล่บล็อกแกนวาล์วเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ กับการทำกลุ่มกระสุนเนี่ย อ่า อย่างเช่นระยะที่เราต้องการจะยิงนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าเราตั้งแรงดันสูงก็จริง แต่ถ้าเราปล่อยแกนวาล์วตัวนี้น้อยเนี่ย อ่า การวิ่งของกระสุนเนี่ย มันก็ช่วง ช่วงต้นเนี่ยความเร็วมันจะได้นะครับ แต่ว่าช่วงเร็ว ช่วงปลายเนี่ยมันจะตกเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยยาวเกินไปเนี่ย อ่า ทำให้ลมส่วนเกินที่ตามหลังลูกเนี่ยมันเยอะ กลุ่มก็ไม่สวยอีก อันนี้ก็คือวิธีการการไล่นะครับ อ่า การไล่ของผมก็จะประมาณนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าไล่มันมาให้มันแม่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไล่ละเอียดนิดนึงนะครับ ไอ้ประกอบประกอบแล้วก็เทสแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ประกอบ ไม่ไม่นานแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่าการที่เราจะไล่เทส ให้ปืนมันนิ่งให้กลุ่มมันสวย ให้มันให้มันยิงได้ อ่าหลายๆระยะแล้วได้กลุ่มดีเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าใช้เวลานิดนึงนะครับ เหมือนตัวเนี้ยก็ลูกค้าสั่งผมก็เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าไปนะครับ จะขอให้เขาส่งมา อ่า ที่ผมแล้วก็ได้ผมจะมาทำรีวิวให้ หลายๆท่านได้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนที่ได้ไปเนี่ย ก็ยัง ยังไม่รู้วิธีการใช้นะครับ ว่ามันใช้ยังไง แต่บางคนเนี่ย ถ้าไม่ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ตัวบล็อกแกนวาล์วสั่งมาก็ได้ แต่แบบนั้นน่ะ คือซุปเปอร์ลีนตัวเนี้ย เมื่อเราเจาะรูเข้าไปแกนวาล์วตัวเนี้ยของจีประฐานจะเป็น สองจุดห้า มิลนะครับ ถ้าสั่งมาเนี่ย ส่วนใหญ่ในในแอปเนี่ยจะมี สาม มิล รู สาม มิลกับ สามจุดสอง มิลนะครับ เราก็สั่งมาให้ ก็ก็บอกขนาดก็ไปให้ถูกนะครับ ที่เอามาก็จะหลวมอีก ซึ่งแกนวาล์วที่ขายอยู่อยู่ในในวาล์วเนี่ยก็มีหลายขนาด ขนาดก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น สาม มิลกับ สามจุดสอง มิลนะครับ ของจีประฐานเนี่ยก็จะเป็น สองจุดห้า มิล ซึ่งมันก็จะดีตรงว่า อ่าเนี่ยจะเห็นว่า <laughs> รูลมขึ้นเนี่ย แกนตัวเนี้ยมันจะเล็ก เวลาลมที่ถ่ายมาเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างเยอะในการถ่ายลมเนี่ยทำให้ ทำให้ลมที่ออกมาเนี่ยเป็นก้อนเป็นมวลและออกออกค่อนข้างไหล ไหลขึ้นมาดีกว่านะครับ ดีกว่าแกนวาล์วที่มัน อ่าโต สาม มิลเนี่ยหรือว่า สามจุดสอง มิลเนี่ย ในรูวาล์วตรงนี้แล้วก็ด้านในถ้าเท่ากันเนี่ยตัวเนี้ย ลมเนี่ยจะเดินสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าแกนวาล์วมันเล็ก อ่านี่ก็คือเป็น เขาเลยทำแตกต่างเป็นเป็นข้อนี้ของเขาเองนะครับ พูดง่ายๆเป็นจุดขายแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้เออทำไมต้องทำมันเล็กด้วยนะกลัวมันหักกลัวอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้หักง่ายๆนะครับแกนวาล์วตัวเนี้ย อ่านี่ก็คือเหตุผลที่เขาทำเล็กมานะครับ คือลมเนี่ย มันจะไหลไล่สะดวกขึ้นเพราะว่ามันมีช่องว่างเยอะ ในในเกณฑ์ที่มันอยู่นะครับ ก็วิธีใช้เนี่ยก็อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวตัวซูเปอร์ลีนที่ตัวเนี้ยที่เขาแถมมาเนี่ย อ่าเราก็คนที่เอาไปประกอบเองก็ลองไล่กันดูนะครับ ถ้าดีเนี่ยก่อนที่จะใส่เนี่ยก็ให้ทาไอ้พวกน้ำมัน น้ำมันซิลิโคนนะครับน้ำมันไอ้ที่เขาแถมมากับสูบนั่นแหละอ่าแล้วก็ค่อยๆใส่ไป แต่เวลาใส่ก็คลายน็อตตัวนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็ลูบๆดูว่าถ้าเกิดว่ามีรอย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำมาหลายตัวเนี่ยค่อนข้างชุดเนี้ยค่อนข้างที่จะเก็บงานมาดีมากเลยนะครับ ด้านในเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยสักๆเพราะบางค่ายที่เจาะไอตัวตับเดียวนี่มาจะจะไม่บางทีเขาไม่ได้เก็บงานในทีเนี้ยมันเวลาเราใส่ พวกอ่า พวกคอวาล์วตัวเนี้ยเข้าไปเนี่ยมันทำให้ขูดโอลิงโอลิงพวกเนี้ยชอบขาดนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ก็อ่าเช็คได้นะครับ เอามือลูบๆด้านในถ้าเกิดว่ามีรอยเกลียวอยู่ก็ใช้กระดาษทรายอ่าเบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์แปดร้อยเบอร์พันเนี่ยพอขัดๆให้มันเงานะครับ ตัวนี้เราก็ได้ได้ใส่ง่าย แต่ว่าของ Blackpanther เนี่ย ค่อนข้างที่จะทำมาออกมาเก็บงานได้ดีมากนะครับ รายละเอียดเนี่ย อ่านะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ที่ผมได้คุยได้คุยกับ ประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ยอ่าบางคนก็รู้แต่บางคนก็ ทักมาถามว่าตัวนี้อ่าเอาใช้ทำอะไรก็ ทำคลิปนี้ให้ดูไปเลยนะครับ ก็จะได้หายสงสัยว่าอ่ามันใช้ยังไง ก็คนที่ได้ไปประกอบเองก็ อ่าลองไล่ไล่ดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ในไอ้ตรงชื่อคลิปนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาตรงนั้นได้เลย อ่าแล้วก็บางคนที่ถามข้อมูลติดต่อให้ผมบอกเข้าไปทางคอมเมนต์นะครับ ถึงผมบอกชื่อเฟซชื่อไลน์ชื่ออะไรเขาไปเนี่ยอ่าส่วนใหญ่จะเป็นชื่อเฟซนะครับ ถ้าผมบอกไปเนี่ยท่านพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นหลายคนเลยเลยไม่รู้อันไหน อ่าแล้วมามาว่าผมอีกว่าบอกผิดบอกถูกนะครับ กรุณาทักไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่ง หน้าโปรไฟล์ช่างเนี่ยอ่าส่งให้ท่านเลยฉันก็ได้แอดไปถามสอบถามเขานะครับ มันจะได้ไม่ผิดตัวนะครับ ก็รบกวนทักทักเข้ามาตามนั้นได้เลยตามตามชื่อคลิปที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ หรือไม่ก็กดเข้าไปในช่องสามเหลี่ยมด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ ไอ ดี ไลน์ ไว้ในนั้นเลยนะครับ อ่าส่วนใครที่ต้องการวาล์วของจิปาถะอะไรก็ยังมีพร้อมส่งอยู่ตลอดนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดยิงตัวใหม่อะไรเนี่ยก็สามารถสั่งเข้ากันเข้ามาได้ครับ ชุดยิงจิปาถะตัวใหม่นะครับ หรือว่าใครที่ว่ากังวลเนี่ยก็สั่งไปแล้วเนี่ยอ่าต้องเอาไปปรับจูนอะไรอะไรตรงไหนบ้างเนี่ยก็ สามารถที่จะสั่งผ่านผมเนี่ยแล้วก็ เอามาคือผมเนี่ยจะเอามา modify ให้ก่อนแล้วท่านเนี่ยค่อยเอาไปประกอบงานมันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่ามันต้องถอดนู่นถอดนี่มา มาแต่งนิดๆหน่อยๆตามตามสูตรของช่างหลายๆคนนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ใครทำยังไงนะครับ ครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับผม